Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Rock it, everybody, just like that.
สวัสดีจ้า มาพบกับเมียคนตกปลาอีกแล้ว ค่ำคืนนี้เราไม่หลับไม่นอนค่ะ เราออนปานเซเว่น เนื่องจากพรุ่งนี้คุณสามีบอกว่าจะพาไปตกปลากันค่ะ ดูสีหน้าค่ะ เหมือนจะนอนไม่หลับนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้นะคะว่าเราจะไปหมายไหนค่ะ แถวสมุทรปราการมีหมายไหนแนะนำบ้างไหมคะน้านะดูค่ะหาวโพดหาวเกินหาวโพ ติดใจมาจากหมายแรกนะคะ ยังไม่ทันได้ปลาเลยค่ะ ต้องกลับมาแล้วเราต้องไปแก้มือค่ะ มือใหม่ร้อนวิชาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เอาทุกคนคะรู้สึกว่าเหยื่อที่เหลือมาจากวันนั้นนะคะ มันเป็นเชื้อราขึ้น ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ ดูสิคะ อะไรกันครับเนี่ย คุณสามีก็เลยคุกนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ก็ยังไม่นอนค่ะทุกคนกว่าจะนอนเป็นชั่วโมงนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปตกปลาหมายที่2ของชีวิตกันค่ะ ตื่นเต้นอยู่เดสู เอาพ่อลุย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 ไปนอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไหวเด้อไปไปไป วู้วาบมาตอนเช้าค่ะ พร้อมแล้ว let's go ตื่นมาท้องฟ้าแจ่มใสเหมาะกับการไปตกปลาอย่างยิ่งนะคะ หน้าตาก็จะเป็นปูดๆบวมๆหน่อยค่ะ เพราะเมื่อคืนตื่นเต้นจัดนอนไม่ค่อยหลับนะคะทุกคนอ่ะเติมพลังด้วยทุเรียนที่เหลือเมื่อวานนะคะ ก่อนไปค่ะ ก่อนที่จะไปตกปลาก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ต้องแวะซื้อเหยื่อก่อนค่ะ เราแวะร้านเดิมนะคะ ร้านนี้ของเยอะดีค่ะ เจ้าของร้านก็บริการดีเวอร์ค่ะ ดูค่ะดูค่ะทุกคน ว้าว นะ ของเยอะมากจนไม่รู้จะซื้ออะไร หรือว่าเพราะเรามือใหม่ ไม่รู้ว่าตกปลาต้องใช้อะไรอะถ่ายรูปดีกว่า แชะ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  พอเราได้เหยื่อแล้วนะคะ ก็ไปต่อค่ะ อย่าลืมนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ แวะเซเว่นค่ะ ซื้อเสบียงก่อน วู้ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ก็แม่นแนวกินนี่ล่ะ มือใหม่ร้อนวิชาหาวเกิน อย่าให้ได้ยินเพลงนี้วอยเอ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 วู้ไปต่อค่ะ คุณสามีแวะซื้ออะไรกันครับเนี่ย อ๋อ แวะซื้อหมวกให้เมียคนตกปลาค่ะ แล้วก็ได้กระแป๋งน้อยสีชมพูน่ารักด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปหมายไหนกันนะ มีน้าๆแนะนำว่าบึงสำราญซอย 8 ค่ะ เราก็ตาม GPS ไปเลยค่ะ แพร่กษานะคะ ดูสิคะ อย่างลึก เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย คือเราไม่เคยมานะคะทุกคน มันรู้สึกว่ามือใหม่สำหรับเรารู้สึกว่ามันไกลสุดๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะคะ ก็อาจจะเข้าไปถึงนะคะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ดูสิคะอุ้ย คือเป็นตาย่านเถอะเนาะแมนบ่เนาะมาถึงบ่เนาะในที่สุดค่ะ เราก็เจอแล้วหมายงามๆของเราไม่รู้ว่าจะมีป่าหรือเปล่านะคะ มันมีที่เหมาะสำหรับจะให้เรานั่งนะคะ เย้ มาลุ้นกันต่อนะคะว่าหมายนี้จะมีปลาหรือเปล่าในคลิปหน้าค่ะ หมายที่ 2 เมียคนตกปลาฝากติดตามด้วยนะคะ